ถูทุกวันอะบ้านถูก็ยังแบบพื้นมัน
ดูเสียงมันหอบอย่างดังอ่ะ
ก็มันเล่นอยู่ตัวเดียวมันไม่ให้ใครเล่นเลย มังกร ไปนู่นไปเล่นกับเขานู่นไป โอ้โหเสียงหอบโอ้ย <laughs> น่ารักจังเลย
ไป
ทอมมี่มาเร็ว อุ้ยทำไมสูงจัง มังกร นี่น้องกระโดดตาม กี่ไปเรียนเขาไปกี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าอู้
โอ้
จะกระโดดเข้าหน้าฉันน่ะ
โอ้ย ไอ้นี่กลัว ไอ้ตัวนี้มันกลัว
โอ้โหพื้นบ้านถูทุกวันมันทุกวัน โอ้ย ก่อนเล่นแรงนะ โอ้โหดูมันหอบ
มันเหนื่อยมันก็ไม่เลิกเล่นนะเนี่ย
ไอ้ดูแมวน้อยยังน่ารักอะ แมวน้อยอยากเล่นอะ แมวน้อยอยากเล่นแต่ก่อนมันแย่งอะ
เอาไว้
อู้
โอ้ย
ลูกพี่เบาๆ น้องตกใจน้องตกใจ
ไปเหนื่อยแล้วก็พอไอ้นั่นน่ะ ให้น้องเล่นบ้าง
ไม่ยอมเลย เหมือนในลักกี้ตอนเด็กน้อยเลยเนาะ ที่ว่า เล่นแบบห่วงเขาอะ เล่นอยู่คนเดียว
แม่
ไปลูกไปไปเล่นกับเขาหน่อย ไปขาดขาดขาดแน่ขาดแน่ พอเลิกเล่นดึกแล้วไปนอน
ไปพอ
พอแล้วลูก อือหือดูเสียงมันหอบเหมือนหมาเลยอะ เก็บไว้เลยนะถ้าเอาไว้มันไม่นอนนะมันเล่นทั้งคืนเลยนะ นี่แมวน้อยมอง แมวน้อยมอง
อ๋อเก็บแล้ว จบแล้ว
มีความร้อง <laughs> มานี่มาเร็ว มาเร็วเร็ว
เอานี้ไปได้
ก่อนนะก่อน พาน้องเตะบอลเร็ว นี่นี่เล่นเป็นนะหาว่าไปนี่นี่ เตะมาลูก เตะมาเร็วนี่นี่นี่เป็นไงล่ะเอ้ยไปแล้วไปแล้ว
โอ้โหโอ้เก่งเลย อีกลูกนึงไปไหนเนี่ย
ไม่รู้มันเล่น
เนี่ย
ไปอยู่มุมไหนดู อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อันนี้มา
มา
ไป
โอ้โหโอ้โหอันนี้เตะเก่งเลย นี่นี่นะนี่ นี่ไป
อู้อู้
เอามาโยนมา
นั่น
ไม่ต้องโยนมาให้พี่โยน
มันเข้า ล็อกแล้ว